ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสลามกันนะคะ มืดนิดนึง อย่างนี้ เห็นเนาะ ก็ได้จะเห็นแหละ โอเค อย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค ก็พอเห็นนะคะ อันนี้ก็สีม่วงนะคะ สลามของเรา สีม่วงนะอันนี้ แต่ว่าในกล้องจะเห็นเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม ความจริงเป็นสี สีม่วงนะคะ ยืดนิ่มด้วย ข้างในจะมีน้ำอยู่นะคะ เพราะว่าเราทำให้มันไม่จะได้ไม่แห้ง อ่ะ อันนี้ก็มีน้ำค่ะ อันนี้สีฟ้าค่ะ อันนี้สีโอรสค่ะ โอรส
ไม่ต้องไปยุ่งกับเจ้
ยืดเหมือนกัน สีโอรสนะ อันนี้สีเนื้อค่ะ เพิ่งทำเมื่อตอน บะเย็นๆเนี่ยค่ะ
เปิดกระจกออกก่อนเหม็น
ก็อันนี้ยืดมากเลย ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ